ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเป็นหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่บอกเราว่าคนเกิดมาอย่างเท่าเทียม มีสิทธิดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ สภาพทางกายและสุขภาพ สถานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม ความเชื่อทางศาสนา การศึกษา หรือความคิดเห็นทางการเมือง แต่ในสังคมปัจจุบันก็ยังมีปัญหาที่ส่งผลให้เกิดความไม่เท่าเทียม การเข้าไม่ถึงสิทธิที่ควรจะได้รับ การถูกเพิกเฉยและเลือกปฏิบัติ หรือสิ่งที่ทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกหวาดกลัว ไม่ปลอดภัย จึงเป็นที่มาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสม องค์กรที่ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ หนึ่ง ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักด้านสิทธิมนุษยชน สอง คุ้มครองตรวจสอบรายงานข้อเท็จจริงด้านสิทธิมนุษยชน สาม เฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยประกอบด้วยกรรมการเจ็ดท่าน โดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดหน้าที่และอำนาจของกสม.เอาไว้อย่างชัดเจนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงเมื่อเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน สอง จัดทำรายงานการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และเผยแพร่สู่ประชาชน สาม เสนอแนะต่อรัฐสภาและหน่วยงานต่างๆ เพื่อปรับปรุงกฎหมายระเบียบให้เป็นไปตามสิทธิมนุษยชน สี่ ชี้แจงข้อเท็จจริงโดยไม่ชักช้า เมื่อมีรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม ห้า สร้างความตระหนักด้านสิทธิมนุษยชน นอกจากนี้กสม.ยังเปิดให้มีการร้องเรียนด้านสิทธิมนุษยชน โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตน โดยสามารถร้องเรียนได้หลายช่องทาง ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาค ร้องเรียนผ่านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ร้องเรียนทางไปรษณีย์ ร้องเรียนทางโทรศัพท์โทร หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช อาร์ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และร้องเรียนผ่านอีเมล ทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของกสมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่มุ่งยกระดับการคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนของไทยภายใต้วิสัยทัศน์เป็นสถาบันอิสระในการร่วมสร้างสังคมให้เคารพสิทธิมนุษยชนสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด